คืออยากบอกเสียงดังๆจากภาคประชาชนและก็ ภาคส่วนต่างๆว่าถ้าเราไม่แก้ไขอะไรกันแล้วเนี่ย เราก็คงดำดิ่งไปเรื่อยๆในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยความเป็นอยู่เพราะวันนี้มีผลกระทบทั้งโลกแต่ของเราประเทศที่โดนผลกระทบอย่างจริงจังก็คือเราไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วก็การส่งออกนะหดหายทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราไม่ช่วยตัวเองเราไม่ช่วยกันปัญหาที่จะเกิดต่อไปข้างหน้าคือการตกงานเศรษฐกิจที่ถดถอยจนยากที่จะเยียวยาวันนี้เรายังพอร่วมกันได้ เราก็คงส่งเสียงให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะรัฐบาลหน่วยงานรัฐและเอกชนพร้อมกับคนที่มีศักยภาพมาร่วมด้วยช่วยกัน รวมพลังเพื่อทำให้ประเทศไทยพลิกฟื้นเศรษฐกิจหรือธุรกิจนะครับผมให้กับทุกคนในชาตินี่แหละ เหมือนที่บอกบนเวทีนะครับผมหนึ่งก็คือ เรา ต้องสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองก็คือกระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายคือคนที่มีตังค์หรือมีศักยภาพพูดง่ายๆว่าคนรวยนะครับผมนะก็ทำยังไงให้เขาออกมาจับจ่ายใช้สอยนะครับผมเช่น จ่ายซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือแม้แต่จับจ่ายในด้านต่างๆให้เกิดการหมุนเวียนเงินในระบบนะอานิสงส์มันก็ตกแก่ภาคชุมชนนะประชาชนทั่วไปนะนี่ก็คือวัตถุประสงค์ที่1วัตถุประสงค์ที่2ก็คือเราควรจะหาวิธีนะครับผมแก้หนี้นะหรือประคับประคองธุรกิจที่กำลังจะเจ๊งหรือแม้แต่นะครับผมตั้งกองทุนหรือแม้แต่นายแบงค์นะครับผมก็ต้องหา โอกาสที่จะช่วยหรือทำบางสิ่งบางอย่างให้เกิดเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยตังก็อยู่ในแบงค์นะครับผมแบงค์ก็จะมีสิ่งที่เป็นศักยภาพที่สามารถสนับสนุนหรือส่งเสริมได้พร้อมกับคนที่พอมีศักยภาพที่จะตั้งกองทุนหรือทำอะไรหรือแม้แต่รัฐบาล ประชาชนส่วนใหญ่นะครับผมไม่ได้ฝากนะเขาฝังไว้เลยนะครับผมนะฝากไม่ได้ฝากมาก แต่เขาคิดว่าเขาเกือบฝังตัวเองแล้ว เพราะว่าเขาไปเป็นไม่รอดในเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจนะสามล้อตุ๊กๆหรือแม้แต่เรือหางยาว หรือคนหาเช้ากินค่ำก็วันนี้ตกงานจะเป็นส่วนใหญ่ สิ่งสำคัญที่เขาต้องการณปัจจุบันคือความยั่งยืนหรือเดินไปได้ แบบมีอนาคตนะ